สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเล่าให้ในหัวทุกท่านได้ฟังกัน มีชื่อเรื่องว่าพรานดำนั่งห้างเจอสมิงอาถรรพ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ นายดำเป็นพรานวัยกลางคน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายป่า ชาวบ้านในหมู่บ้านของเขา มีอาชีพหลักคือการหาของป่าหรือล่าสัตว์ป่าไปขายที่หมู่บ้านอื่นๆรอบนอกป่าหรือแม้แต่ในเมือง ผู้ชายในหมู่บ้านส่วนมากจึงเป็นพรานป่ากันตั้งแต่ยังเด็กๆซึ่งก็ตามพ่อตามปู่ของตัวเองเข้าไปในป่า แม้ว่าพรานป่าจะเข้าป่ากันตั้งแต่เด็กๆ แต่สำหรับเหล่าพรานหนุ่มจนถึงพรานที่มีอายุมากกว่าพรานดำไปสักห้าปีหรือสิบปี มักจะได้ยินเรื่องราวในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มันมีเขตป่าลึกลับส่วนหนึ่ง ที่ไม่ว่าอย่างไร มันก็เป็นเขตหวงห้าม อย่าได้ย่างกรายเข้าไปเป็นอันขาดถ้าหากว่ายังรักชีวิตอยู่ พรานรุ่นหลังไม่รู้ว่าในป่าเขตนั้นมีอะไร แต่ในป่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ จึงเชื่อคำแนะนำของคนเฒ่าคนแก่อย่างเคร่งครัด ในภายหลังป่าส่วนนั้นจึงถูกผู้คนในหมู่บ้าน เรียกขานกันว่าป่าลึกลับ พรานดำมีเมียที่อายุน้อยกว่าอยู่คนหนึ่ง หลังจากที่เมียของแกคลอดลูกออกมาได้ แกก็ป่วยกระเสาะกระแสะเพราะร่างกายที่อ่อนแอ ไม่นานมานี้เมียของแกเพิ่งป่วยหนัก พรานดำจึงได้ขอให้หมอยาต่างหมู่บ้าน เดินทางมาเพื่อแลกเปลี่ยนของป่ากับหยูกยาอื่นๆเพื่อที่จะมาช่วยดูแลเมียของตัวเอง เมื่อหมอยาได้ตรวจก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นมา พรานดำใจเสีย ในใจคิดว่าเมียแกคงเป็นโรคร้ายแรงอันใด หมอยากล่าวกับพรานดำว่า ยาที่จะใช้รักษานี้เขาเองไม่มีติดตัวเลย เพราะยาชนิดนี้ มันเป็นพืชสมุนไพรป่าที่หายากซึ่งมันก็อยู่ในป่าลึก มันจะต้องนำมาบดผสมกับตัวยาสามัญที่เขามีอยู่ หมอยาจากนอกหมู่บ้านคนนั้น เขาไม่ได้รู้เรื่องภายในป่ามากนัก เขารู้เพียงแต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้ มันจะขึ้นอยู่ในป่าที่รกทึบ ซึ่งแทบจะไม่ถูกแสงแดดเลยเท่านั้น หมอยาจึงยื่นสมุดสมุนไพรให้พรานดำดู ซึ่งหน้าตาของมันพรานดำเองก็ไม่รู้จัก เขาจึงขอนำสมุดเล่มนั้นไปถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านดู ปู่จ๊ะปู่พอจะรู้จักสมุนไพรนี่ไหมหมอยาแกบอกว่ามันขึ้นในป่าลึกฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนฉันต้องการเอามันมารักษาเมียฉันน่ะ พรานดำถามพรานเฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้าน ที่พรานหนุ่มในหมู่บ้านเรียกกันว่าปู่ อืม ข้าเคยเห็น พรานเฒ่าลูบเคราตัวเองพลางตอบกลับมา จริงหรือจ้าปู่แล้วฉันจะสามารถหามันได้จากที่ไหนกัน เอ็งคิดดีแล้วใช่ไหมหนุ่ม สมุนไพรที่ว่านี่ ถ้าว่าหายากก็หายาก จะว่าหาง่ายก็หาง่ายอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะออกไปหามันหรอก รู้ไหมว่าทำไม พรานเฒ่าจ้องมองพรานดำที่ทำหน้างุนงง ทำไมหรือจ๊ะ เพราะว่าสมุนไพรนี้มันขึ้นอยู่แต่ในป่าลึก ซึ่งมันก็เป็นป่าต้องห้าม ที่พรานป่าหนุ่มๆอย่างพวกเอ็งไม่สามารถที่จะเข้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าได้อย่างไรล่ะ พรานเฒ่าพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ป่าลึกลับหรือ พรานดำตกใจเพราะแม้ว่าเขาไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรรออยู่ แต่เขาก็ถูกสอนมาเสมอ ว่าในป่าแห่งนี้มันมีอันตรายอยู่มากมาย รู้แล้วเอ็งอยากจะเข้าไปไหมล่ะ พรานเฒ่าถาม เท่านั้นเองพรานดำก็เปลี่ยนจากสีหน้าที่ตื่นตระหนกเป็นสีหน้าที่มั่นคงแน่วแน่ แน่ใจจ้ะฉันอยากจะเข้าไปฉันต้องหายามารักษาเมียของฉันให้ได้ พรานดำพูดอย่างตั้งมั่นพรานเฒ่าจึงพยักหน้าลงช้าๆพลางบอกให้พรานดำระแวดระวังตัวให้ดี เพราะป่ารอบข้างนั้นมันเป็นป่าลึกลับไม่เหมือนป่าทั่วๆไป อันตรายของมันไม่ใช่แค่เสือป่าหรือช้างตกมัน ไม่ใช่เพียงแมลงมีพิษ แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเป็นอันตรายที่หากว่าคนรอดชีวิตออกมาได้ ก็อาจจะเสียสติไป ถ้าหากจิตใจไม่เข้มแข็งพอ พรานดำตั้งใจรับฟัง และกล่าวว่าจะระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุด และนำสมุนไพรนั้นกลับมาให้ได้ ค่ำวันนั้นพรานดำจัดข้าวของที่จำเป็นใส่ยาม ลูบหัวเมียแกที่นอนซีดเซียวอย่างคนป่วย เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะรักษาเอ็งให้ได้ พรานดำว่าจบก็ไปพักผ่อนเตรียมพร้อมสำหรับวันถัดไป เช้าวันต่อมา พรานดำสะพายย่ามเดินเข้าป่าตั้งแต่ยำลุง เพราะกว่าจะเข้าถึงเขตป่าลึก ก็น่าจะเป็นช่วงสาย แต่เขตป่าลึกลับนั้นอยู่ลึกเข้าไปอีก เขาตั้งใจจะรีบกลับออกมาก่อนค่ำ จึงต้องรีบออกเดินทางเสียหน่อย พรานดำแวะเก็บสมุนไพรระหว่างทางบ้าง แต่ก็ไม่ประวิงเวลาให้มากเกินไปนัก เลยช่วงเวลาสายไปหน่อย เขาก็เดินทางมาถึงเขตป่าลึกที่ว่า พรานดำตัดสินใจนั่งพักดื่มน้ำ และกินอาหารที่เตรียมมาซะก่อน ก่อนที่จะมุ่งตรงเข้าไปยังป่าลึกอีก แม้ว่าเขาจะตั้งมั่นที่จะหาสมุนไพร มาให้เมียของเขาไว้ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถอดหวั่นใจ กับความน่ากลัวของป่านั้นไม่ได้จริงๆไม่ปล่อยให้เสียเวลามากนัก พรานดำสะพายย่าม มุ่งเดินเข้าป่าลึกลับอย่างทันที ก้าวแรกที่เขาเดินเข้าเขตป่าที่ถูกหวงห้ามนั้น พรานดำเห็นด้วยกับถ้อยคำของพรานเฒ่าอย่างทันที เพราะว่าป่านี้มันไม่เหมือนกับป่าส่วนอื่นๆเลยแม้แต่น้อย ป่าไม้ที่รกทึบ แทบที่จะไร้แสงดวงอาทิตย์ มีเพียงแสงเล็กน้อย ที่สามารถลอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้ที่เบียดเสียดกันอยู่ แม้ว่าจะดูร่มเย็นแต่มันก็ดูน่ากลัวซะเหลือเกิน พรานดำพยายามไม่ใส่ใจ กับบรรยากาศที่เย็นเยียบน่าขนลุก เขาเดินตรงเข้าไป เพื่อที่จะตามหาสมุนไพรที่เขาต้องจำหน้าตามันได้ขึ้นใจ เดินผ่านไปไม่นานนัก เขาก็พบกับสิ่งที่เขาตามหาอยู่ ต้นสมุนไพรพวกนั้นขึ้นอยู่บนตอไม้ใกล้แหล่งน้ำลำธาร บริเวณนั้นมันมืดทึบ มีแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พรานดำไม่รอช้า เขาเดินเข้าไปเด็ดสมุนไพรพวกนั้นออกมาสักสี่ห้าต้น เขาเด็ดเผื่อไว้ก่อน แล้วหันหลังกลับไปอย่างทันทีอย่างไม่รีรอ อนิจจา ขาเดินเข้ามามันช่างรวดเร็ว พรานดำเดินไม่นานก็มาถึง แต่ทำไมตอนกลับออกไป ไฉนยิ่งเดินยิ่งเหมือนวนกลับมาอยู่ที่เดิม แม้ว่าพรานดำ จะทำสัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้ แต่สุดท้ายไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนเส้นทางไปในทิศทางไหน เขาก็จะวนกลับมายังที่เดิมที่เขาทำสัญลักษณ์เอาไว้ พรานดำยืนนิ่งงันอยู่รอบต้นไม้ใหญ่ ร่างกายของเขารู้สึกชาวาบ เล่นตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า พรานดำรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังถูกป่าลึกลับเล่นงาน เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ เขาไม่อาจจะทราบได้ แต่แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านเข้ามาน้อยลงไปทุกทีทุกที พรานดำจึงคิดว่าตอนนี้คงจะใกล้ค่ำแล้ว หลังจากนั้นพรานดำก็ไม่รอช้า พยายามหาต้นไม้ที่แข็งแรง พอที่เขาจะขัดห้างขึ้นไปพักได้เสียสักคืนหนึ่ง อย่างไรก็ตามการเดินทางในเวลากลางคืน มันอันตรายมากกว่ากลางวันอย่างแน่นอน พรานดำนำห่อผ้าออกมาจากยาม ขมวดมัดเป็นปมจนได้น้ำหนักพอประมาณ เขาลองเดาะก้อนผ้านั้นสองสามที ก่อนที่จะโยนขึ้นไปหลายๆครั้ง จนได้ระยะที่สูงพอสมควร เขาก็ทำเครื่องหมายเอาไว้ ซึ่งนั่นมันเป็นการบ่งบอกว่าเสือจะกระโจนขึ้นไปบนห้างได้สูงเท่าไหร่ จากนั้นพรานดำ ก็โยงเชือกพาดกิ่งต้นไม้ใหญ่ให้เป็นคาน เพื่อที่จะลำเลียงไม้ขึ้นไปผูกห้าง ใช้เวลาเพียงครู่ใหญ่ พรานดำก็สามารถขัดห้างได้เสร็จเรียบร้อย ด้วยความที่เขาเข้าป่าค้างแรมอยู่บ่อยครั้ง จึงมีความคล่องแคล่วอยู่พอควร แต่การที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียว มันก็เสียเวลามากอยู่เหมือนกัน จนตอนนี้แสงสว่างค่อยๆลาลับขอบฟ้าไป พรานดำปีนขึ้นไปนั่งบนห้าง หลังพิงต้นไม้อย่างอ่อนล้า เขาไม่เคยคิดว่าการเข้าป่าที่มันเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเขา จะทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยและหวาดหวั่นได้เพียงนี้ พรานดำมองสำรวจในบริเวณรอบความมืด ดวงตาของเขาพอจะชินกับความมืด จึงพอได้สัมผัสอะไรได้บ้าง แต่มันก็มืดมากกว่าปกติเสียจริงๆ เขาจึงตัดสินใจหยิบไฟฉายออกมาส่อง แล้วสำรวจบริเวณรอบๆข้างอีกครั้งหนึ่ง เงาวูบวาบอะไรบางอย่างผ่านไปทางหางตา ทำเอาพรานดำสะดุ้งตัวโยน ส่ายไฟฉายพร้อมกับหันไปมองทิศทางนั้นอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่พบอะไร พรานดำสาดไฟฉายไปบริเวณรอบๆเพื่อมองหาสิ่งผิดปกติ แต่อยู่ดีๆไฟฉายเจ้ากรรมก็ดันกระพริบราวกับถ่านใกล้หมด ทั้งที่เขาแน่ใจแล้วว่าเพิ่งจะเปลี่ยนถ่านมาใหม่ พรานดำพยายามเขย่าไฟฉายให้ติด แต่สุดท้ายไฟก็ดับลง ความมืดมันก็คืบคลานเข้ามาอีก ความมืดมิดกลับมาเยือน พรานดำรู้สึกลำคอแห้งผาก เหงื่อผุดพลายขึ้นมาตามกรอบหน้าไหลลงมาอย่างช้าๆ เขาพยายามที่จะมีสติ ไม่หวาดกลัวกับความมืดอันน่าขนลุกนี้ ในขณะนั้นเอง พรานดำก็เหมือนจะเห็นแสงอะไรบางอย่างที่ห่างตาด้านขวา เขาหันขวับไปทางนั้นอย่างช้าๆ แล้วพบกับลูกไฟเล็กๆสีขาวๆหลายดวง คราวแรกเขาก็นึกว่ามันเป็นหิ่งห้อย แต่หิ่งห้อยที่ไหนจะอยู่ห่างจากบึงน้ำขนาดนี้ แสงไฟเหล่านั้นขยับรวมตัวกันเป็นรูปร่าง ซึ่งพอมองดีๆ มันก็คล้ายๆร่างของหญิงสาว ร่างนั้นขยับเหมือนกับจะกวักมือเรียกเขา สติของเขาก็เริ่มแตกกระเจิง ในหัวมีแต่ความคิดว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมมันถึงน่ากลัวอย่างนี้ พรานดำตั้งใจคว้าย่ามมาหยิบมีดพลา หยิบของขลังติดไว้ในมือแน่น แต่ก็ไม่รู้เพราะอะไร เขาก็ไม่สามารถขยับตัวได้ แค่พยายามเอี้ยวตัวไปหยิบย่าม ร่างของเขาก็เหมือนถูกกดทับเอาไว้ไม่ให้ขยับ เขาขยับได้เพียงแค่ส่ายหัวไปมาเล็กน้อยเท่านั้น ความกลัวเริ่มกัดกินในจิตใจของเขา ในขณะนั้นเอง เสียงขู่คำรามที่เป็นกังวลที่สุดก็ดังขึ้นไกลๆ ดวงตาสีแดงเรืองรองสว่างชัดในความมืด ยิ่งดวงตาคู่นั้นใกล้เข้ามาเท่าไหร่ เสียงขู่คำรามก็ใกล้เข้ามาเท่านั้น เสียงแบบนี้มันเป็นเสียงของเสือ เป็นเสียงของเสือโคร่งอย่างแน่นอนไม่มีผิด แต่ทว่าดวงตาสีแดงมันน่ากลัว เขาไม่อยากจะคิดเลย มันอาจจะเป็นเสือผี หรือเรียกอีกอย่างว่าเสือสมิง ศัตรูของพรานป่าในอดีต ปัจจุบันไม่เคยมีใครเห็นมัน แต่เขาได้พบมันแล้ว และก็ไม่ตื่นเต้นเลยสักนิด มีแต่เพียงความหวาดกลัว เขายังอยากจะนำยากลับไปรักษาเมีย อยากจะไปเลี้ยงลูกสาวให้เติบใหญ่ ขณะที่เขากำลังใกล้ความตายมากขึ้นทุกขณะ เขารับรู้เลยว่าเขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมาย เจ้าเสือผีตัวนั้นกระโจนเข้าใส่ต้นไม้ที่เขาขัดห้างเอาไว้ แม้ห้างจะอยู่สูงกว่าระยะกระโดดของมัน แต่แรงสั่นสะเทือนทำให้พรานดำล้มลงไปข้างขอบห้าง มินเมจะตกอยู่ล้มลอ ในใจของเขาคิดว่าคงจะไม่รอดอย่างแน่นอน เขาหลับตาลง เพื่อที่จะไม่อยากเห็นภาพอันน่ากลัวในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เสียงกัปนาตในโสตประสาทของพรานดำ ทำให้เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมา หลังจากนั้นก็มองเห็นพรานเฒ่า ที่เขาไปถามไถ่เรื่องสมุนไพร ลั่นไกปืนใส่เสือผีตัวนี้ เพียงนัดเดียวก็เจาะกระโหลกของสัตว์ร้ายที่น่าเกลียดน่ากลัว ลูกไฟสีขาวที่เขาเห็นหายวับไปราวกับไม่มีอยู่จริง ความมืดมิดในป่าก็กลับกลายเป็นแสงสว่าง ในยามบ่ายคล้อยที่มีแสงเล็ดลอดผ่านเมฆไม้เข้ามา พรานดำนอนนิ่งอย่างโง่งอม ราวกับสติยังไม่กลับมา พรานเฒ่าจึงสาวเท้าเข้าไปหาอย่างเชื่องช้า พรานเฒ่าแหงนหน้ามองพรานดำที่หอบหายใจถี่ เนื่องจากความกลัวที่ยังไม่จางหายไป หลังจากนั้นแกก็เอ่ยขึ้นมาว่า เอ็งจะนอนอยู่ตรงนี้จนมืดหรือไงวะ ลงมาสิไอ้หนุ่ม พรานเฒ่าพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบพลา พรานดำได้สติและลองขยับตัวดู พบว่าตนเองสามารถขยับตัวได้แล้วณตอนนี้ เขาจึงคว้าย่ามปีนลงมาจากห้างด้านบน พรานดำทำท่าเหมือนจะถามไถ่อะไรสักอย่าง แต่พรานเฒ่าก็ขัดไว้ก่อน ข้ารู้ว่าเองสงสัยข้าแค่เป็นห่วงเห็นเองแน่วแน่จะมาช่วยเมียเองข้าจึงไม่ห้าม แต่คนหนุ่มอย่างเองไม่รู้วิธีรับมือกับพวกผีพรายหรือเสือผีพวกนี้ ข้าถึงได้ตามเข้ามาเองนี่ก็ดวงซวยชะย่อยเจอของหนักเลยทีเดียว พรานเฒ่าบอกขณะที่ดันให้พรานดำเดินออกจากป่าลึกลับ เมื่อกี้ฉันเห็นมันค่ำแล้วไม่ใช่หรือ พรานดำถามอย่างงุนงง เพราะถ้าหากยังไม่ค่ำเขาจะไม่มีทางขัดห้างค้างแรมอยู่ในป่าที่น่ากลัวแบบนี้แน่นอน ผีบังตาเองเข้านะสิ ป่านี้ใครจิตใจไม่เข้มแข็งมากพอ ก็มักจะโดนหลอกล่อเอาไว้ให้เสือผีมาล่าเอาไปกิน พรานเฒ่าว่าแล้วพรานดำก็กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ขอบใจปู่มากนะจ๊ะที่ตามมาช่วยฉัน ไม่อย่างนั้นฉันคงกลายเป็นผีป่าอยู่ในป่าแห่งนี้อย่างแน่นอน พรานดำก้มหัวขอบคุณพรานเฒ่าอย่างซาบซึ้ง เออเออแต่หลังจากนี้ข้าว่าเองคงไม่มีธุระอะไรในป่าลึกแห่งนี้แล้วนะ อีกหน่อยสังขารข้าก็จะไม่ไหวแล้วนะเว้ย พรานเฒ่าบ่นอย่างไม่จริงจังมากนัก อย่าเพิ่งรีบดีใจล่ะตราบใดที่เรายังไม่พ้นเขตป่านี่มันก็ยังมีอันตรายได้ทุกเมื่อ พรานเฒ่าบอกก่อนที่จะหยิบคบเพลิงออกจากย่ามของตน แล้วจุดไฟเอาไว้ พรานดำถือและมองมันอย่างไม่เข้าใจนัก ทำไมต้องถือไอ้นี่ด้วยล่ะจ๊ะยังกลางวันอยู่เลย ไอ้พวกคนหนุ่มนี่ข้าไม่เคยบอกหรือไงไอ้พวกเสือผีมันกลัวไฟ หากเองอยากจะรอดชีวิตก็ถือไฟไว้ไล่มันไม่ก็ถือปืนกระสุนเงินลงอาคมไว้จัดการกับมันเสีย พรานเฒ่าเอ็ดพรานดำจนพรานดำยิ้มเจือนๆเขาคิดในใจว่าผู้เฒ่าคนนี้แม้ว่าจะเคยสอนก็จริง มันก็คงจะไม่ค่อยมีพรานหนุ่มจดจำได้มากนักเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่าสมัยก่อน ไม่เคยเจอกับตัวจังๆเช่นเดียวกับเขาที่จะเข้ามาในป่าก่อนหน้านี้ พลานดำสะดุ้งโยงสายคบเพลิงไปมาอย่างลนลาน ขณะที่พรานเฒ่าเดินอย่างสงบนิ่ง พลางเอ่ยบอกให้พรานดำใจเย็นลง เย็นไว้ไอ้หนุ่ม ยิ่งเอ็งกลัวยิ่งเอ็งเผยความอ่อนแอ พวกผีป่าผีพรายมันจะหลอกล่อเอ็งได้ง่ายขึ้น พรานเฒ่าว่าจบพรานดำก็ชะงักแล้วทำตามอย่างว่าง่ายแม้จะยังหวาดผวาแต่ก็พยายามมีสติให้มากที่สุด คราวนี้แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนพรานดำก็ไม่อาจข่มขวัญความกลัวได้ เสียงคุ้นเคยของไอ้สมิงที่เกือบจะฆ่าเขาเมื่อสักครู่ใกล้เข้ามาอีกก่อนหน้านี้เขายังเห็นมันเป็นเพียงเรื่องเล่า ไฉนตอนนี้โผล่กันมาไม่ขาดสายเลยล่ะ พรานเฒ่าจับแขนพรานดำให้ยืนนิ่งๆเอาไว้ พรานเฒ่าหลับตาลงพึมพำอะไรสักอย่าง ซึ่งพรานดำก็ไม่เข้าใจ แต่เขาก็พอจะรู้ได้ว่า มันคงจะเป็นคาถาอาคมบางอย่าง เสือสมิงกระโจนออกมาจากด้านข้างต้นไม้ที่ชิดเป็นเงามืดพรานดำสะดุ้งตกใจ พรานเฒ่าไม่รอช้า ยกปืนขึ้นยิงเข้าที่ตัวมันกระเด็นล้มลงไปอย่างทันที เจ้าเสือยังไม่สิ้นฤทธิ์ดวงตาที่แดงก่ำของมันวาวโลดอย่างแค้นเคือง แม้ว่าจะหยัดกายลุกอย่างยากลำบากแต่มันก็พยายามเข้ามาอีกครั้ง พรานเฒ่าจึงไม่รอช้าฝังกระสุนเงินลงอาคมบนกะโหลกของมันอย่างไม่ปราณี จากนั้นพรานเฒ่าจึงดันพรานดำให้เดินเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้านหลังของพวกเขามีลมพัดแรง จนกิ่งไม้เอ็นไหว เสียงแหวกอากาศราวกับว่ามีอะไรตามเขามา ทำให้พรานทั้งสองรีบเร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก พรานดำวอกแวกหันไปมองอย่างหวาดหวั่น เสียงอะไรบางอย่างที่ไม่มีตัวตน แหวกกิ่งไม้ที่ถูกพัดเอ็นใกล้ถึงพรานดำ เขาเบิกตากว้างขึ้นมา วิ่งสุดกำลังผ่านซุ้มกิ่งไม้ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย แน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะคว้าแขนพรานเฒ่าวิ่งมาด้วย เฮ้ยไอ้ดำข้าจะตายแล้วโว้ย พรานเฒ่าว่าเสียงกระท่อนกระแท่นเนื่องจากหายใจไม่ทัน พรานดำหยุดฝีเท้าของเขาแล้วขอโทษขอโพย พยุงชายชราไปนั่งพิงพักใต้ต้นไม้ หยิบกระบอกน้ำในย่ามให้พรานเฒ่าจิบ ไอ้หนุ่มนี่เอ็งวิ่งเสียจนไม่ลืมหูลืมตาเราพ้นป่านั่นมาไกลพอสมควรแล้วนะ พรานเฒ่าเอ่ยออกมาเมื่อหายใจคล่องคอขึ้น พรานดำพูดอะไรไม่ออกเพราะเขาหวาดกลัวเป็นอย่างมากพรานเฒ่ารีบโบกมืออย่างไม่ใส่ใจมากนัก อย่างน้อยเอ็งก็ไม่ได้ลืมข้านับว่าอย่างดีอยู่ พรานเฒ่าพูดเหมือนจะประชดแต่พรานดำรู้ดีว่าพรานรุ่นปู่คนนี้ชื่นชมเขาอยู่บ้าง จึงเอ่ยยิ้มจางๆแล้วก็ค้อมหัวขอบคุณ ตอนนี้เอ็งก็ออกมาจากป่านั้นได้แล้ว หวังว่าจากนี้เอ็งไม่ต้องมีเรื่องเข้าไปในป่านั้นอีกนะ พรานเฒ่าเอ่ยออกมา แม่พ่อเฒ่าฉันก็หวังไว้อย่างนั้นนะ ครั้งนี้เข็ดแล้วละ พรานดำเอ่ยขึ้นมาเสียงค่อยๆ ก่อนที่จะพยุงพรานดำที่โดนลากจนเจ็บขากลับหมู่บ้าน หลังจากนั้นพรานดำก็นำสมุนไพรไปให้หมอยา รักษาเมียเขาจนหายดีในที่สุด ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอน นั่งห้างผจญเสือผี นายหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาคสอง สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์อีกเช่นเคย สวัสดีครับ